ป้ายเลยลูก
รถไฟกำลังจะไปนะครับ นี่แต่ผมไม่ได้นั่งอะดิ <laughs> เพลงมาแล้วครับ ขับแล้วครับ ออกแล้ว
กรุณาอย่ายืนหรือยื่นมือออกนอกตัวถังรถโดยเด็ดขาดนะคะ รถไฟขบวนนี้จะจอดเฉพาะที่สถานีมินิมูร่าฟาร์มเท่านั้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
หมดแล้ว ในกิจกรรมต่อไปที่ผมทำก็คือจัดสวนถาดนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำกิจกรรม
ชื่อเธอมีเคส
แล้วก็วันนี้ผมทำไปนาน
ไม่ต้องใส่
ก็ตอนนี้เหลือ
ใส่ไม่เป็นไรใส่เคย
จะ
กูทิ้งพับเนี่ย
ผมอยู่เลข
ได้ได้ได้
มันเพื่อนเหรอ นี่น่ารู้ แปะหัวใจไปเลย แล้วก็เดี๋ยว ปลาโลมา
ตอนต้องถึงตะนวนด้วยเหรอ
หลับแล้วมั้ง หลับแล้วมั้ง
ไม่หลับ
ส่วนอันนี้มันชอบเม็ดอะไรครับ
พี่เพียงเปลี่ยนใจไหมจากกระต่ายเป็นตัวนี้ไหม
หนูเอาตัวนี้ที่ไม่เอาเอาน่ารัก
ถ้าใส่ตะแกรงรถมอเตอร์ไซค์ขี่ร่อนบ้านก็ไม่เป็นไร
ตัวเอง
ดูน้องไม่ดื้อดีนะ
ไม่ค่อยดื้อ
ได้ทำกินนะเด็กดื้อ
น้องกินหญ้าเหรอคะ
กินหญ้ากิน
ยัง
โอเครถไฟกำลังวิ่งเลยนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาคนสบู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไร ผมก็จะเทนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอเค นี่ ลอยครับ กลัวว่ามันตาย รอบที่แล้วทำตายต้น โอ้
กิจกรรมทำพิซซ่า และกิจกรรมทำเนยค่ะ วิ่งกรุณาอย่ายืนหรือยื่นมือออกนอกตัวถังรถโดยเด็ดขาดนะคะรถไฟขบวนนี้
ตอนนี้ได้มานั่งรถไฟครับ
มินิมูร่าฟาร์มเท่านั้นค่ะ
รถไฟอินเดีย
ไปกันเลย ลักษณะของควายนมสายพันธุ์มูร่ามีสีดำสนิทหากอาศัยอยู่ในเมืองหนาวลำตัวจะมีขนสีดำเขาจะม่วง ควายไทยควายมูร่าควายเจริญเติบโต และผู้สูงอายุที่ต้องการแคลเซียมเพื่อให้ร่างกาย
ถึงสถานีแล้วครับ วันนี้จะมาให้อาหารเลยครับกัน
หมดยัง
เฮ้ยสีดำ
อ่ะจับมือ อ่ะดูจังหวะดี เดินแล้วเดินแล้วใจเย็น ได้ได้อีกมันต้องอัน อ่ะตัวเดียวช้าๆไม่ต้องรีบตัวเดียวดิตัวเดิมตัวเดิม ตัวเดิมตัวใหม่ก็ได้ โอ้โหใจเย็นใจเย็น หมดแล้ว ไม่ได้แล้ว
ตายตายครับตายตาย เดี๋ยวจะมาเล่น
ดึงแรงๆ อ่ะดูจังหวะด้วยต้องดึงแรงๆ ไม่ อ่ะ
ที่เราจัดใช่ไหมครับ จัดไปครับ นี่ อันนี้ตอนก่อนที่จัดแต่อันนี้ล่าสุดนะครับ กระบองเพชรสายพันธุ์ฮาโบเทียนะครับ ตอนแรกจะทำเป็นแนวป่าแต่หามะพร้าวทะเลทรายไม่ได้ก็ทำเป็นมินิมอลแล้วกัน เนี่ยนะครับ ที่เราทำ นี่นะ ห้องน้ำเปลี่ยนมุมอ่ะก็คือสบู่ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่ผมทำเนี่ย เป็นแบบนี้ นี่มีเลโก้แมงกะพรุน ปลาโลมานี่ดาวนี่เท่เลย คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับ